กิดโยนไป นนเล็กนนเล็กนนเล็กเตะมาแล้ว เตะเลย เตะเข้าไป เตะซ้ายเตะเอาศอกไปเลย อีกทีหนึ่ง โอ้ ตึง ตึงเอาไงเอาไงเฮ้ย อันนี้ตึงหมุนเลย เฮีย เฮีย เอาศอก เจกประยุทธ์โอ้โหเก่งมาก เอาปัดติโตเก่งแต่ว่าเฮียแม่ เอ้ยเข่าเลยพี่ปันโอ้ยยังอยู่อีก เอา <laughs> เอามาเถิบมาใกล้ๆเนี่ยก็ได้ก็ดีดีดี <laughs> ได้ไงเจกสุทินเก่งที่สุดนี่เห็นไหมโอ้โอ้โอ้ปัดติโตงามแท้ นี่สมองไปเลยเอ้ยทีหนึ่ง <laughs> อ้าวยังอยู่อ๋อ อ้าว เอ้ย <laughs> เออ เอาศอกเป็นไงศอกโห <laughs> เหมือนคำสิเว้าปะนะ <laughs> นี่เอาอีกทีหนึ่งบาติตัว ซ้ำเลยนะเจกประยุทธ์ซ้ำเลยเด้อ เอา อ่ะกริดส่งไปให้นนท์นนท์กระโดดมาแล้ว กระโดดอีกทีหนึ่งนนท์แหมนนท์นี่มันคล่องจริงๆอีก3ตัวเลย3ทีเลย โอ้ อีกทีหนึ่ง ตึง เจกประยุทธ์ โอ้ยโว้โว้ <laughs> โอ้ยมือซ่าเลยวะ มือชาเลยอ่ะ ถือแล้วมือชาเลย นี่นี่นี่เอา เฮียนุ่มๆหวานหวานหวานมาแล้วหวานมาแล้ว หวานมาแล้ว หวานเจี๊ยบ นี่ปืยโอ้พี่พันดักไม่ได้โอ้ อ้าวขึ้นมาเข้าป่าไปแล้ว <laughs> โอ้ นี่กิดศอกสวยมากอ่ะ เอาตึงเอา นนท์ ดันเข้ามา อีกทีนึงนนท์กิดเด้อกิด อ้าวพี่พันเบอร์ติโท เรา70กว่าเลยเด้เนี่ยเรายังเตะได้ปื้อออกไปนอกสนามแล้ว ตอนนี้สนามบาสเรายึดไปแล้วตะกร้อยึดไปเลยเขาเลยไม่มากันแล้ว เอาเกี่ยงกัน <laughs> ลูกเกรงใจ ลูกเกรงใจกันเด้อ นี่ โอ้เบอร์เดออ่ะนนท์ เดี๋ยวดู เขาตีแบบกันยัง ยุดลง อาจารย์เทพนั่ง เอาศอกมากริดศอกสวยมากอ้าวศอกอีกทีหนึ่งเป็นยังไงมั่ง <laughs> อ่ะเจกประยุทธ์ อ้าวนี่คู่ปรับกันคู่ปรับ โอ้โหโอ้โห <laughs> อ่ะสวยๆนุ่มๆอ่ะนุ่มๆอ่ะ เสรีไปไหนเสรีไม่มาเลยวันนี้เออหือพระรามแม่งามแทว่าเฮียแม่พระรามอีกทีหนึ่งเป็นยังไงล่ะเหรอ โว้ว <laughs> อ่ะกริดแปรมา เอาโนนลูกดิดมาแล้ว นี่ โนนใหญ่โนนใหญ่นี้โนนเล็กโนนเล็ก นี่กริด โนนเล็ก โนนเล็กมันเก่งนี่ อายุยังน้อยอยู่นอกนั้นก็60ขึ้น เป็นยังไงล่ะ60ขึ้นยังไหว นี่ เอานี่เอาให้เข้าไปเลย เอา เอ้ยบ้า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  <laughs> เอาโอ้ยเฮียมองมาเลย <laughs> เออ เอาอ๋อนี่ไง ว้าวพี่พันธุ์มันวืดมันวืด วืดไปแล้ว เอา10 นาทีดีกว่า10 นาทีลง YouTube ได้ อ้าวนุ่มๆมาแล้วนุ่มๆนุ่มอ้าวหวานเจี๊ยบ นี่เดี๋ยวโอ้โหนงยังเอาไว้ได้ นนมันเก่งนี่อ่ะเจกประยุทธ์โอ้ <laughs> อ้าว อ้าวพระรามพระราม พระรามสวย อ้าว ปวดแขนเลย นี่ไงนี่ไงพระรามนุ่มๆโอ้โหตึงส่งไปสวยมากอ่ะ เอานี่นนเอ้ยนนนี่ อ่ะกรีดลูกสูงมาแล้ว โอ้โหดีดมาเลย เอ้ยนนท์เอ้าไปโน่นเลย อ่ะเจกประยุทธ์อ่ะ ตึง ตึงนี่มันใส่รองเท้าคนละข้างนะเนี่ย <laughs> วัยรุ่นเหรอวัยรุ่นเหรอ อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวอ้าว ขุนเข่า ขุนเข่าไร้น้ำใจเหรอนี่ฉายาขุนเข่าเด้อนี่นี่นี่เจกสุทิน <laughs> อ่า อ้าวตึง อ้าวนี่นี่นี่อ้าวสวย นี่ไงตึง เอาเฮียเอาไปไหนแล้วเข้าป่าไปแล้วอุ้ยอุ้ย นนท์มันเก่งอ้าวเข้ามาแล้ว <laughs> โอ้ เอาให้เราก็มือเบี้ยวไปแล้ว โหถึงเก่งไหมหมุนตัวเลยวะหมุนเลย อ่ะกริดกริดเอ้ยกริด อ้าวโนตอ้าวอีกทีเหรอ <laughs> อ่ะสวยๆเอาสัก20สิอ้าวเอา เจกประยุทธ์ ตึงแปรไปปื้อยังทันยังทัน เฮียรับทันไหม อ้าวลูกนี้ดีกว่าเฮียพระรามเฮียสวยโอ้ยสงสารบักหลานนนเด้เหรอ แล่นเก็บตลอดเลยฮะ อ้าว เจ้ขึ้นมาเลยเหรอ เอาอีกเอ้ย เอาพี่พันโอ้โหพี่พันพระรามได้ด้วยโอ้โห เอาตึงช่วยกันช่วยกันนี่อ่ะโอ้ยโอ้ยช่วยได้อยู่โอ้โห นนมาช่วยได้อ้าวนี่ปาดเอานิ่งแล้วบาดเนี่ยอยู่แล้ว เอาเลย เอานุ่มๆเอาหวานหวานอ้าว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ลูกใหม่มีอีกเยอะตึงเอ้ยเดี๋ยวลูกสวยๆมาเอาใหม่ อ่ะเจกประยุทธ์เอาโด่งมาแล้วโอ้โหเอา <laughs> โอ้ เอาเจกสุทินเอาไว้ได้เอาตึงนี่ไงเอานนท์เอากลิดกลิดกลิดโอ้โหนนมันดักเก่ง อ่ะตึง อ้าว อ้าวตึงเอ๋ยตึงเอ๋ยเอา ไม่ทัน เอาตึงไปไหน <laughs> เดินว่อนเลยทีนี้ ไปไหนลูกตกน้ำไปแล้ว หยุด ดื่มน้ำก่อนเอกสุทินดื่มน้ำก่อน อ่ะปิดโหเฮียหมุนตัวแล้วเว้ย โอ้สวย นนนุ่มๆมานนเอ้ยนนนุ่มๆมาแล้วเอ้ยโอ้โหลูกสูงจริงๆ เอาลูกสูงยาวโอ้โห เออ ปื้ยศอกเอ้ย อ้าวยังอยู่โอ้โหนนดักไว้ได้ นนพี่พันธุ์โอ้โหพี่พันธุ์ก็ใต้แล้วเนี่ย กริดนุ่มแล้วนุ่มแล้วอยู่แล้วโอ้โห น่าจะหลายลูกแล้วเนี่ย เอ้ยศอกเนี่ยเฮียดักไว้ได้ตึง อ้าวเจกประยุทธ์เข้ามาแล้วอ้าวจะหยาดกันเด้อค่ะ นี่ไงโอ้โห ตึงหมุนตัว <laughs> โอ้โหไปเสียที่ผู้ใหญ่ <laughs> โอ้โห เจกสุทินมาแล้วนี่ไง หนึ่ง สอง สาม20จะไปแล้ว เอายังไม่ถึงอีกเอาใหม่เอาใหม่เอาเริ่มใหม่หนึ่ง สองนุ่มๆหวานหวาน สาม ตึงสี่นน ห้า หก นนเจ็ด แปด เก้า 10สวยอยู่11 12 13 14เอา15นุ่มแล้วนุ่มแล้ว16 17 18 19โอ้ยขึ้นมาเลย20โว้ <laughs> 21ยังอยู่ยังอยู่ เอา21เอ้ยโอ้โห มันอยู่เอาไปดีกว่าไปแล้วไปแล้วพอแล้วนะคะ